โอเค อ่ะ โอเคไหมครับ โอเคไหมครับ โอเคให้คนดูดู
เอาเฮเอาเฮเอาเฮ มาตรฐานลิเกไทย รุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี เนตรชนกเพชรวิเชียร
ขอบคุณสองแดงครับ
ภูมิใจเสนอ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมลงไลน์แล้วนะครับเพราะว่า เกรงใจพี่โจ้เขา ใช้เน็ตพี่โจ้เขา ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์กันใหม่ นะครับ เกรงใจเขาใช้เน็ตเขา กระตุกนิดหน่อยแต่ได้ดีกว่าไลฟ์ไม่ได้เลย ขอบคุณครับหนึ่งเท่าครับขอบคุณครับ ชิดแดงขอบคุณครับ เน็ตไม่มีเลย โจ้ โจ้ทูอ่ะถ้าในป่าแบบว่าชนบทแม่งดีกว่า จริง ทูมีตลอดเมื่อก่อนแนทมันใช้ไง
แต่งหน้ากูจะบางแล้วแต่งหน้ามึงจะเหลือแล้ว เดี๋ยวให้พี่ไทยเติมให้หน่อยพี่ไทยเดี๋ยวเติมหน้าให้มันหน่อย
โอเค
ไอ้ที่หน้ากูหน้า เดี๋ยวพี่ไทยเติมให้หน่อยนะ แต่ว่าไม่ใช่คิ้วไม่ดีหน่อยยิ้วนะเต็มจมูกเลยนะ
อะไรลบออก แต่งไปแล้วไม่ใช่หรอ เดี๋ยวแต่งให้ปะ เดี๋ยว
เออพี่น้ำแต่งได้
สวัสดีครับทุกคนฟังผมตรงนี้ครับสัญญาณไม่มีแล้วครับทุกคน
อย่าไปแต่งให้มันพี่น้ำมันไม่ได้พี่น้ำ
สัญญาณไม่มีเลยทุกคนช่วยด้วย อันนี้ ขอเน็ตพี่โจมา เจเน่สวัสดีครับ ช่วยกันนะครับทุกคนทำไม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนฝากระบบตรงด้วยนะครับ ก่อนที่เน็ตจะหายนะฮะ หุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ2เท้าครับ เป็น30แดงแล้ว เป็น30แดงแล้ว เน็ตไม่มีเลยทุกคน ตรงกันด้วยนะครับ30แดงแล้วนะครับไปที่100แดงกันอย่างรวดเร็วได้ไหมครับคนละใบ2ใบก็ยังดีนะครับทุกคน ขอบคุณ3แดงครับ33แล้วทุกคน33ใบแล้วพี่กายสวัสดีครับ เริ่มขายอีกแล้วใช่เน็ตไม่ดีทุกคน ขอบคุณ3แดงครับเป็น36ใบ ริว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  จะได้รีบไลฟ์รีบลง อาศัยเน็ตพี่โจมาเดี๋ยวเกรงใจเขาพี่แมวสวัสดีครับ33ใบ อะไรวะ16 36แล้วนะครับทุกคน36ใบแล้ว39ใบครับ40ใบแล้วครับ ริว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 40ใบ40 40 41ใบครับ41 46ครับ46ใบครับ 51แล้วทุกคน
ขอ
51แล้ว
เปิดฝาโลงจะเผาศพ พอเปิดมา คนแก่นอนไฟห้างอยู่ในโลง
กี่ใบแล้วทุกคน
ไม่ตาย เนี่ยต้องพักมาดู
ไอ้สีน้ำตาลนี่มันใช้อันไหนอันนี้หรอ
เปิดฝาโลงมานอน
อะไรนะพี่
สีน้ำตาล
ชันเข่าอยู่ในโลง
ตา
คนแก่ คนแก่ เปิดมาจะเอา
และไอ้วิงวีนี่คือ
เพน
และไอ้วิงวีนี่คือประกบที่หลัง
เพนสิครับ
แล้วสันมี
51 แล้วครับทุกคน
ไม่มี ต้องเป็นสอบเคาน์เตอร์
เน็ตสู้ชีวิตมาก
สันยังไม่มีเลย
ใช่ต้องเป็นสอบเคาน์เตอร์
51 แล้วครับ51แล้วครับ
ฮะ ที่ในรถ เอามาเลยเดี๋ยวต้องเซ็ตผมมัน
เอ้ยวันนี้ไม่ต้องเซตก็ได้ ได้อยู่ วันนี้ได้อยู่ ได้มาหน่อย มันไม่ใช่ความรักแล้ว 51ใบแล้วทุกคน โอ้ยพี่นี้ขอบคุณครับ พี่นี้81ใบเลยพี่นี้ ขอบคุณครับขอบคุณพี่สาวครับ Welcome to สุพรรณบุรีครับ Welcome to สุพรรณบุรี ยินดีขอบคุณครับพี่ขาวเน็ตไม่ดีเลย สู้ชีวิตมาก สู้ๆขอบคุณครับ ลำเลย ลำเลย
รับไม่ได้เนาะ ยืนรอขนาดนั้นก็ต้องเดินมาเถอะ จะรับไม่ได้อะ เดี๋ยวลำนับ ข้าวเห็นไม่ได้ก็ไม่ได้รับไม่ได้ ได้อะไรมา แคบหมู เดี๋ยว อ้าว เมื่อกี้เห็นตาฟ้าอยู่เลย
เอาละครับนะช่วงนี้ก็ศิลปินฝ่ายนางของเรานะครับเดินทางกลับมาถึง
อุ้ยขอบคุณครับแม่ ขอบคุณห้าเท่าครับ
เวทีแล้วนะครับอดใจรอสักครู่เดียวครับ
เป็น 120โหเนี่ยสู้ชีวิตขอบคุณครับ เฮ้ย 130
ขอเชิญยักษ์ใหญ่ใจแอนเจทำเป็นเพลงช้าต่อด้วยเพลงเร็วเลยครับ
130อุ้ยแม่สารนีขอบคุณครับ
ขอส่งศิลปินฝ่ายนางส่วนหนึ่งสู่ด้านหน้าเวที
แม่ตอง
เสียงปรบมือสักครั้งครับพี่น้อง การลงรำชุดนี้นำทีมโดย น้องออยตรีชดาครับ
อุ้ยแม่ขอบคุณครับ โอ้ยพี่หมดแล้วขอบคุณครับ
สาธุสาธุสา
ขอบคุณครับขอบคุณหนึ่งครับเป็น
ธุ กราบนมัสการ พระประธานในพระอุโบสถ
140 เน็ตไป
วัดคลองชะโดแห่งนี้ครับ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และกราบนมัสการหลวงพ่อสุโขทัยนะครับ อันเป็นที่เคารพ นะครับ เคารพต่อทุกท่านนะครับ นับถือ หลวงพ่อสุโขทัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับโปรดจงรับรู้ด้วย ครับว่าณตอนนี้ทีมงานของเราพระเอกเพชรวิเชียร ส่งศิลปินของเรามาน้อมนำรำถวาย ขอให้ท่านนะครับโปรดจงอำนวยอวยชัย ให้กับศิลปินของเราบ้านบารมีแฟนคลับ FC และผู้จัดหา ทุกท่านครับ จงเจริญเจริญครับ
สวัสดีครับ
วันที่ 13 มกราคม
ได้ทีเป็นเทาเป็นเทาครับ เราได้ทีละร้อยละร้อย เราได้ทีละร้อยละร้อย นี่ได้ทีละเทาสองเทาสามเทา
ท่านที่อยู่ภายนอกนะครับไม่ต้องโอ้เอ้ลังเลใจครับซื้อบัตรซื้อตั๋ว จับจองสำรองเก้าอี้ที่นั่งได้เลยครับ
เน็ตไม่ work ค้างบ่อย ใช่ เน็ตไม่ดี
เก้าอี้อันทรงคุณค่ามีไว้ประดับเกียรติ เพื่อแฟนคลับ FC ทุกท่านครับ
220
มีงานการข้ามข่าวใดโปรดเรียกใช้ สนนราคาก็เป็นกันเองครับ ไม่ถูกจนเกินแรงไม่แพงจนเกินไป แต่ว่าคุณภาพ รับรองรับประกันได้เลยครับ
ขอบคุณสองแดงครับ เอาละ แสดงเรื่องยีเหน่าครับวันนี้ สุดขอบฟ้าตามหารัก
เสียงปรบมือคือกำลังใจ ณช่วงโอกาสนี้เพื่อไม่ให้เป็นการล่าช้าและเสียเวลา จากมาตรฐานลิเกไทย พระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษดาบารมี
ปอยหวาน
และสาวน้อยมหัศจรรย์ขวัญใจมหาชนคนของคุณ น้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียร ร่วมบรรเลงโดยยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ โดยจานปารภไทยบรรเลงแห่งอัมพวากับชูจี้
บรรเลงช่วยรับรองตลกปีหวาน
ปีหวาน ปัญญากรุ๊ปไรแอนซาวบันทึกการแสดงสดโดยยิ้มใหญ่สตูดิโอ เราจะทำเป็นเพลงโหมโรงหรือสาธุ
การเพื่อเป็นอนัตยาน
การ เพื่อเป็นอนัสัญญาณแห่งการแสดงด้านหน้าเวที
การแสดงด้านหน้าเวที
ณ
ณ
บัดนี้
บัดนี้ ขออนุญาตเปลี่ยนเสื้อครับ